ถ้าเป็น Vigore นะครับจะอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ทนแรงบิดนะครับ แล้วก็เวลาหมุนหมุนตามเลยนะครับ ไกด์จะหมุนไปหมดเลยนะครับ คันค่อนข้างจะตึงนะครับ แล้วก็วัสดุที่ทำมานะครับ พี่ๆจะเห็นนะครับว่า มันตึงมากนะครับ ทนนะครับ เวลาที่เราต้องเจอกับเกมใหญ่ๆนะครับชะโดไซส์เจ็ดไซส์แปดนะครับ เราสามารถ control ปลาได้ และคันเบ็ดไม่บิดผิดรูปนะครับสำหรับคัน Veloce ตัวนี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับตี๋น้อยมีคันจากญี่ปุ่นมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ เป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้นะเป็นคัน Graphiteleader จะมีด้วยกันสองรุ่นนะครับ ก็คือ Vigore แล้วก็ Veloce นะครับ วันนี้นะครับก็จะแนะนำ Veloce ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นที่สนใจสำหรับพี่ๆนะครับ สายตีเหยื่อปลอมเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีเข้ามาหลาย weight นะครับ spin มีด้วยกันสองรุ่นนะครับสองความยาว ส่วน bait casting จะมีด้วยกันสี่รุ่นนะครับสี่ weight ให้พี่ๆได้เลือกกันเลยนะครับ ที่อยู่ตรงหน้านะครับพี่ๆครับเป็นคัน Veloce ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆต้องบอกว่าเป็นคันที่เบามากๆนะครับสำหรับคัน Veloce แล้วก็ Vigore นะครับคัน Veloce นะครับทำมาจากคาร์บอนนะครับพี่ๆน้ำหนักคันเบามากๆนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ทนแรงบิดนะครับ เวลาที่เราต้องเจอกับเกมหนักๆ หรือว่าเกมผิดคิวนะครับ ต้องบอกว่าคัน Veloce นะครับ weight ที่ออกแบบมานะครับ ต้องบอกว่า weight ไม่ได้ตรงกับคันนะครับ เพราะว่าคันค่อนข้างจะตึง คัน Veloce นะครับ เสริมลายผ้ากาไฟเพิ่มความเหนียวความแข็งแรงให้กับตัวคันนะครับ และยังคงความเบานะครับ รองรับกับเกมหนักๆได้เป็นอย่างดีนะครับ พี่ๆจะเห็นได้ว่ามีลายผ้าที่ช่วงโคนของคันขึ้นมาเลยนะครับ จนถึงนะครับไกด์ตัวล่างสำหรับตัวลายผ้ากาไฟ น้ำหนักเบาคันเหนียวนะครับ ทนแรงบิดแรงกดทับได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ Veloce ตัวนี้ นะครับ น้ำหนักคันเนี่ยเบามากๆนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เก้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับสำหรับคัน spinning พูดถึงตัวสเปคของตัวคัน Veloce นะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุที่ทำมาคือคาร์บอนนะครับ ไกด์ฟูจิ resist ฟูจิด้ามโฟม อี วี เอ อย่างดีนะครับ โฟม อี วี เอ ทนต่อการกัดกร่อนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าพี่ๆจะเอาไว้เล่นงานน้ำจืดหรือว่างานน้ำเค็มก็ได้นะครับ ไกด์ฟูจิซิก silicon carbide นะครับพี่ๆตัวนี้เป็นไกด์ฟูจิรุ่นใหม่แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีความบางและ slim มากๆสำหรับไกด์ฟูจิซิกพี่ๆนะครับ ต่อไปน่าจะได้เห็นนะครับไกด์ฟูจิ slim นะครับซิกเนี่ยนะครับในคันเบ็ดนะครับหลายๆรุ่นที่มีราคาแพงนะครับ เพราะว่าเป็นไกด์ที่ออกแบบมาใหม่ น้ำหนักไกด์จะเบามาก ทนแรงเสียดสีนะครับ ทนความร้อนนะครับ เวลาที่เราต้องเจอกับเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานช่อนกระสูบกระพงชะโดนะครับ ไกด์ตัวนี้นะครับ บางเบานะครับ เฟรมไกด์ฟูจิเป็นสแตนเลสนะครับ เล่นได้ทั้งน้ำเค็มน้ำจืดอย่างที่ได้แนะนำไป นะครับพี่ๆครับวัสดุค่อนข้างทำมาโอเคเลยในงบ หกพัน นะครับตัวนี้นะครับนำเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าอยากแนะนำให้ใช้คันเบ็ดค่อนข้างตึงกว่า weight ที่ให้มานะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้พี่ๆได้ชมไปนะครับเริ่มตั้งแต่ spinning นะครับ spinning จะมีสองความยาวก็คือหกฟุตสี่แล้วก็หกฟุตสิบนะครับ action light ทั้งคู่นะครับ L นะครับ weight นะครับ action จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ max สายที่ให้มาเนี่ยนะครับหกปอนด์นะครับแต่ตีน้อยแนะนำนะครับน่าจะ over นะครับจะอยู่ประมาณ สี่ขีดแปด ถ้าเป็นความยาวที่หกฟุตสี่นะครับ max สายที่ให้มาอย่างที่แนะนำไปหกปอนด์นะครับตาม weight คันที่ให้มานะครับแต่คันค่อนข้างตึงกว่าเลยต้องเอามาแนะนำกันก่อนนะครับเผื่อพี่ๆซื้อไปแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมคัน weight max หกปอนด์นะครับแต่คันมันตึงจังน้ำหนักคันตัวหกฟุตสี่หนักเพียงเก้าสิบกรัมเท่านั้นเองนะครับ max เหยื่อหกฟุตสี่นะครับอยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับพี่ๆเรียกได้ว่าตีปลาหางหนอนนะครับริวกิดีคอนแทคปลายางนะครับ max max เนี่ยห้ากรัมตีน้อยว่าสวยนะครับสำหรับตัวหกฟุตสี่งานกระพงตรงรุ่นแน่นอนนะครับถ้าขยับมาเป็นตัวหกฟุตสิบนะครับหกฟุตสิบเนี่ยนะครับความตึงของคันจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับความตึงของคันจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย น้ำหนักคันของตัวหกฟุตสิบนะครับจะหนักอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดกรัม weight เหยื่อนะครับ max อยู่ที่สิบกรัมนะครับพี่ๆแล้วก็ตีน้อยแนะนำ weight สายนะครับยังคงเป็นหกปอนด์นะครับ max หกปอนด์เนี่ยตีน้อยแนะนำนะครับ weight น่าจะอยู่ สี่ขีดแปด หรือว่า สี่ขีดสิบ เพราะคันค่อนข้างตึงคันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเอ่อคาร์บอนเนี่ย เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะครับทนแรงกดแรงบิดนะครับน้ำหนักเบาเราเจอกับงานผิดคิวได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับก็เป็นงานกระพงงานกระสูบหรือว่าจะเอาไว้เดินหนอน Texas rig ก็ได้นะครับสำหรับตัวคัน spinning มีสองความยาวให้พี่ๆได้เลือกขยับมาเป็น bait casting นะครับ bait casting จะมีสี่รุ่นให้พี่ได้เลือกตั้งแต่ความยาวนะครับหกฟุตห้านะครับหกฟุตสิบ หกฟุตเก้าแล้วก็เจ็ดฟุตนะครับเริ่มตั้งแต่งานเคาะปลั๊กนะครับพี่ๆครับงานเคาะปลั๊กนะครับหกฟุตห้า Action Medium Light ตัวนี้นะครับหกฟุตห้า Action Medium Light น้ำหนักคันเริ่มต้นนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยแปดกรัมเท่านั้นเอง max เหยื่อที่ให้มาคือยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับ Action Medium Light ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดกรัมนะครับพี่ๆ weight สายนะครับอยู่เจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดถึงสิบสี่ปอนด์คันค่อนข้างตึงสามารถนะครับตีเหยื่อ lipless เจ็ดสิบก็ได้นะครับปกติจะแนะนำเพียงแค่ประมาณเหยื่อห้ากรัมหรือหกกรัมนะครับแต่ว่าเราสามารถนะครับคันตัวนี้ขยับไปตี lipless เจ็ดสิบได้นะครับเหยื่ออยู่ประมาณเก้ากรัมก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ weight max สิบสี่ปอนด์หรือว่าเจ็ดสิบสี่ประมาณนั้นแต่คันค่อนข้างตึงนะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ารองรับกับเกมหนักๆได้อย่างสบายๆกับหกฟุตห้า medium light นะครับตัวนี้ ขยับมาจะเป็นตัวหกฟุตสิบ Action Medium นะครับหกฟุตสิบ Action Medium ต้องบอกว่าเป็น weight มหาชนสำหรับงานตกปลาบ้านเรานะครับ เพราะว่าเป็น weight กลางๆนะครับ medium ที่เอาไว้เล่นได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกระสูบ งานช่อน งานกระพง หรือว่างานชะโดที่ไซส์ไม่ใหญ่มากจนเกินไปสำหรับการผิดไซส์นะครับ ตัวนี้นะครับพี่ๆหกฟุตสิบ Action Medium นะครับ max สายที่ให้มาเนี่ยสิบหกปอนด์น้ำหนักคันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับ weight เหยื่อ max ให้มาที่ ยี่สิบแปด กรัมนะครับพี่ๆ action ตึงเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ยี่สิบแปด กรัมนะครับ สามารถตี buzzbait ก็ยังได้นะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับ medium เล่นงานช่อนครับ ตีกบยาง ตีกบไม้ได้อย่างสบายๆนะครับ ตัวนี้ action สวยๆนะครับ คันนะครับนี่เวลา action ลงนะครับ นี่ action เวลาคันลงนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ต้องบอกว่าคันปลายตึงนะครับพี่ๆตัวนี้หกฟุตสิบ medium ขยับมานะครับจะเป็นตัวหกฟุตเก้า Action Medium Heavy นะครับพี่ๆ Action Medium Heavy นะครับน้ำหนักคันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับ max เหยื่อที่ให้มาเนี่ยนะครับสามสิบห้า กรัมนะครับแล้วก็ weight สายนะครับต้องบอกว่าคันตัวนี้นะครับ Medium Heavy นะครับ weight ญี่ปุ่นแนะนำอยู่ประมาณ แปดยี่สิบ นะครับสำหรับคันนี้นะครับแต่ตีน้อยบอกเลยนะครับว่าคันตัวนี้ Action Medium Heavy นะครับต้องบอกว่าคันตึงกว่านะครับก็จะอยู่นะครับถ้าให้แนะนำอยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบ เลยก็ว่าได้นะครับจาก weight แปดยี่สิบ นะครับสามารถเล่นงานช่อนชะโดใหญ่ๆได้อย่างสบายๆนะครับตัวนี้ทริปเขื่อนทริปอ่างนะครับหรือว่างานกระพงน้ำเช้าก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้หกฟุตเก้า Action Medium Heavy น้ำหนักคันนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับเป็นคันที่เบามากนะครับคันคาร์บอนนะครับถือตีได้อย่างสบายๆนะครับตีทั้งวันเวลาเราออกทริปนะครับ สำหรับตัวคันหกฟุตเก้า Action Medium Heavy นะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวพี่ใหญ่นะครับเจ็ดฟุตนะครับ พี่ใหญ่เจ็ดฟุตนะครับพี่ๆตัวนี้น้ำหนักคันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกรัมเท่านั้นเอง max เหยื่อที่มาคือสี่สิบสองกรัมนะครับแล้วก็เรื่องของ weight สายที่มานะครับเอ่อยี่สิบปอนด์แต่ตีน้อยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคันตัวนี้นะครับไปจนถึง สิบสอง ยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้นะครับคันตึงมากนะครับตึงเปี้ยนะครับพี่ๆดูนะครับคันเนี่ยตึงเปี้ยเลยนะครับ นี่ action ของคันนะครับต้องบอกว่า คาร์บอนอย่างที่ให้พี่ๆได้ชมนะครับ ทนแรงบิดนะครับแล้วก็เวลาหมุนหมุนตามเลยนะครับไกด์จะหมุนไปหมดเลยนะครับคันค่อนข้างจะตึงนะครับแล้วก็วัสดุที่ทำมานะครับพี่ๆจะเห็นนะครับว่า มันตึงมากนะครับ ทนนะครับ เวลาที่เราต้องเจอกับเกมใหญ่ๆนะครับชะโดไซส์เจ็ดไซส์แปดนะครับ เราสามารถ control ปลาได้และคันเบ็ดไม่บิดผิดรูปนะครับสำหรับคันวีลอสตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับ เอามาให้พี่ได้ชมนะครับสำหรับ Bait Casting นะครับทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ตั้งแต่ Medium Light นะครับ Medium Medium Heavy นะครับ และตัวนี้ เจ็ด ฟุตพี่ใหญ่ Action Heavy นะครับ เล่นงานชะโด งานกระพงใหญ่ ๆ ได้อย่างสบายๆนะครับ น้ำหนักคันนะครับ เบามาก ร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับ ตีนะครับ slash bait buzzbait นะครับ ได้อย่างสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็ฝากพี่ๆนะครับ ที่สนใจกับคันเบ็ดนะครับ Graphiteleader วีกอแล้วก็วีลอสนะครับ มีให้พี่ได้เลือกเป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ ในงบนะครับ ชุดนี้นะครับอยู่ประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นวีกอนะครับจะอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถ้าเป็น วีกอนะครับ วีกอจะมี spin weight สี่ขีดสิบ ความยาวหกฟุตสิบ action medium light นะครับพี่พี่ วีกอ bait นะครับก็จะมี เจ็ด ฟุตหนึ่งนะครับ action medium heavy นะครับ weight สิบสี่ ยี่สิบ นะครับพี่พี่มีให้พี่ได้เลือกทั้ง bait และ spin นะครับไม่ว่าจะเป็นงานชะโด งานกระพง งานกระสูบนะครับเลือกใช้ตามความชอบทั้ง bait และ spin นะครับพี่พี่ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับคันวีกอนะครับวีกอเป็นคันปี สองพันยี่สิบ นะครับเทคโนโลยีใส่มาเต็มเลยนะครับพี่พี่คันวีกอนะครับวัสดุที่ให้มานะครับต้องบอกว่าเต็ม option สำหรับ Graphiteleader Freshwater นะครับพี่พี่ไกด์ฟูจิรีซีฟูจินะครับไกด์ฟูจิทอไซส์ไทเทเนียมนะครับต้องบอกว่าเป็นที่สุดของวัสดุที่ใส่ให้กับคันเบ็ดแล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับฟูจิทอไซส์ไทเทเนียมนะครับสำหรับคันวีกอปี สองพันยี่สิบ สวยๆ แบบนี้นะครับ เทคโนโลยีนะครับ ที่ใส่เข้ามาต้องบอกว่าเต็ม option มากๆนะครับ ให้พี่ๆได้ชมความสวยงามนะครับสำหรับคันตัวบนตัวท็อปสำหรับคัน Graphiteleader วีกอนะครับ ตัวนี้ให้พี่ๆเห็นความสวยงามนะครับ มีให้พี่ๆเลือกทั้ง bait และ spin ในงบ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ พี่ๆที่สนใจอยากได้คันระดับบนนะครับ คัน top top นะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจกับสินค้าญี่ปุ่นนะครับ คันญี่ปุ่นนะครับ Graphiteleader วีกอแล้วก็วีลอสนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีบริการจะส่งให้ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ